ขาลงจาก ภูพระบาทนะครับ ใส่เกียร์ต่ำนะครับผม เป็นทางลาดชัน กะใส่ความระมัดระวังนิดหน่อยนะครับ สำหรับโชเฟอร์
เนี่ย
ก็มีโค้งหักศอกนะครับ ตรงนี้หักศอกมากๆเลยครับ หักศอกอีหลีอีหลอตรงนี้ <laughs> เสียจังหวะนะครับ รถขาขึ้นขาลงบ่ส่ำใดครับ แต่ว่าขาขึ้นเสียจังหวะนิดนึง แต่บ่เป็นหยังนะครับ ใช้ความชำนาญ ขาขึ้นก็ใส่เกียร์ต่ำขาลงก็ใส่เกียร์ต่ำแล้วพี่น้อง โชเฟอร์ก็รู้จักกันดีนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับสั้นๆขาลงนะครับจากภูพระบาท พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับผมวันหยุดมายางเล่นออกกำลังกายออกกำลังแข้งกำลังขา อยู่บ้านก็อยู่ ตลอดอยู่ซื่อๆนะครับ เบิ่งทีวีเบิ่งโทรศัพท์ซื่อๆมาเลาะเล่นช่วงนี้เป็นบ่าย3:30ครับลงจากภูพระบาทแล้วครับผม
อันนี้ปลากระพู
เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ท่านใดผู้ใดพี่น้องผู้ใดบ่เคยมาก็มาเที่ยวนะครับ เด้อเชิญชวนมาเที่ยวนะครับ แยกไปขวามือนี่ไปวัดพระบาทบัวบกนะครับ ผมสิให้เบิ่งนิดนึงนะครับแยกตรงนี้นะครับผม แต่เป็นสามแยกอยู่ตรงนี้นะครับ วัดพระบาทบัวบกก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับชื่อเสียงดังคือกันละประจำอำเภอบ้านผือเฮานะครับ มีเจดีย์นะครับ มีห้อยพระบาท อยู่ในเจดีย์ ผมเคยทำคลิปมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ อุทยานแห่งชาติภูพระบาทนะครับ ติดกัน บริเวณเดียวกันกับว่าแมนนะครับ ขาลงนะครับสั้นๆให้เบิ้ง เอาบรรยากาศป่าไม้ สองข้างทางมาสู่เบิ้ง ทางสะดวกสบายนะพี่น้อง รถล่าเขาก็สามารถขึ้นไปได้นะครับ มีสถานที่จอดรถ กว้างขวางนะครับ มีเจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลใกล้ชิดนะครับคอยแนะนำ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็ถือว่าดี ตะเว็นค่อยแล้วครับ บ่าย 3 ครึ่งละ แดดอ่อนละ มื้อนี้อากาศดีครับ ฝนบ่ตก หลังจากที่ตกต่อกันมาหลายมื้อ นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ บ่ขาดสายนะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดพอดี วันอาทิตย์นะครับผม ก็อาจสิได้เป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านพักป่าไม้นะครับ ขวามือ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปให้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตาสันชลีนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ